เมื่อเราทราบว่าพหุนาม ในข้อไหนเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว ทีนี้ แบบฝึกหัดข้อ 2 นี้เขาบอกว่าให้เราแยกตัวประกอบของพหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้ มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครูบอกไว้ก่อนเลย ทีนี้เราจะแยกเป็น2วงเล็บ เราจะไม่ใช้วิธีเก่าแล้ว วิธีเก่าของเราคืออะไร แยกเป็น2วงเล็บใช่ไหม แล้วก็ใช้หลักการคืออะไร หน้าคูณหน้าให้ได้หน้า หน้าคูณหน้าให้ได้หน้า หลังคูณหลังให้ได้หลัง เราไม่ใช้ละ เราใช้สูตร กำลังสองสมบูรณ์ของเขานี่ เราจัดรูป ให้มันได้เป็น หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้คือหลักการจำ แต่เดี๋ยวเวลาเขียนครูขออนุญาตเขียนแบบนี้ เขียน แทน A ครูจะไม่เขียน A นะ เขียนเป็นนอหนู ให้นักเรียนรู้ว่ามันคือหน้า 2 หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ มาดูกัน ข้อ 1 เลย x กำลังสองบวก 10x บวก 25 ครูโน้ตไว้ก่อน หน้ากำลังสองบวก2ข้อนี้ ใช้กำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวก เรียนดูโจทย์ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้ก็เป็นบวก เห็นไหม แล้วมันจะตรงกัน บวกกับบวก จัดรูปยังไง หน้ากำลังสอง ตรงนี้ มันตรงและ มันตรงกับใคร x กำลังสอง บวก ไอ้พจน์กลางนี่แหละ มันยังไม่เหมือนกัน 2หน้าหลัง ครูขยับนิดนึง ด้านกำลังสองคือตัวนี้ละ 2หน้าหลังเนี่ย มันยังไม่เหมือน หลังกำลังสองก็ยังไม่เป็น พยายามจัดรูปพหุนามตัวนี้ ให้มันเข้าสูตรนี้ ให้มันได้องค์ประกอบครบตามนี้ ดู ข้อ 1 เลยจะได้เป็น x กำลังสอง จาก 10 ครูแยก 2 ออกมา ให้มันมี 2 เพื่ออะไร เพื่อต้องการให้มันไปตรงกับตรงนี้ องค์ประกอบมันจะได้ครบ x กำลังสองบวก2 คูณกับ x ตอนนี้ขาดตัวหลัง หลังคืออะไรดี นักเรียนดูย้อน พจน์กลางคือ 10x ตรงเนี้ย2คูณ x ได้ 2x แล้วมันขาดอะไรไปมันถึงจะ ย้อนกลับไปเท่าตัวเดิมของมันไม่ขาดไม่เกินก็คือ5ถูกไหม มันได้เป็น5บวก ตัวหลัง25เปลี่ยนเป็นกำลังสองได้คืออะไร เรียกอะไรกำลังสอง5กำลังสอง นี่ นักเรียนจะสังเกตว่า องค์ประกอบมันครบแล้ว เป๊ะเลย หน้ากำลังสองนี่ตรงกัน บวกตรง2มี หน้า x หลังสิ่งที่ได้มาคือ5บวก แล้วก็หลังกำลังสองเป๊ะเลยเห็นไหมองค์ประกอบครบแล้ว พอองค์ประกอบครบนักเรียนดูสิ มันสามารถเท่ากับอะไรได้ มันสามารถเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้ หรือมันจะเท่ากับ x บวกกับ5ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือข้อที่1ดูเหมือนมันจะยาก ถ้าเปรียบเทียบกับการแยก2วงเล็บมันอาจจะง่ายกว่าในข้อนี้ แต่เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำ ข้อ6ดูข้อ6ดีกว่า ข้อ6 x กำลังสองบวก 36x บวก324ถ้านักเรียนมาแยกเป็น2วงเล็บเนี่ยโอ้โห นักเรียนคิดตายเลยเลขอะไรคูณกันนะได้324มันจะยากหลังคูณหลังใช่ไหม กำลังสองสมบูรณ์มันจะทำให้ง่ายขึ้น เมื่อกี้องค์ประกอบมันจะต้องเป็นอะไร หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วมันจะ เท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้ มาแยกองค์ประกอบให้ครบ หน้า มันเป็นหน้ากำลังสองอยู่แล้ว x เพราะฉะนั้นหน้าตัวเดียวก็คืออะไร x ตัวเดียว ตำแหน่งของหน้าตรงนี้ก็ควรจะต้องเป็น x บวกเมื่อกี้ครูจะต้องหา2ให้เจอ หา2ออกมาจาก36ให้ได้ หน้า ตัวต่อไปมันเป็นหน้าตรงนี้ใช่ไหมเราก็ได้เป็น x หลังล่ะ ตอนนี้มี 2x และทำยังไงให้ได้เป็น 36x 2x คูณอะไรได้ 36x คูณ 18 2คูณ x คูณ 18 ได้เท่ากับก้อนนี้เท่ากับ 36x เท่ากันเห็นไหมไม่ผิด ถูกต้องเลย ไม่ขาดไม่เกิน และด้านหลัง มันบอกใบให้เรารู้ว่ามันคืออะไรกำลังสองนี่ ตัวนี้ไปตรงกับตรงนี้ มันเลยทำให้เรารู้ว่าหลังมันคือ 18 แล้วเราลองเช็คสิ ว่า 18 กำลังสองมันจะได้ 324 จริงไหม 8 8 64 8 1 8เป็น 14 บวกกันเป็น 4 เป็น 2 324 เป๊ะเลย ถูกต้อง 18 กำลังสองเท่ากับ 324 ทีนี้องค์ประกอบครบแล้วหรือยัง ครบยัง มาเช็คกัน ครบไหม หน้ากำลังสองมี บวกมี 2 มี หน้ามี หลังมี บวกหลังกำลังสองมี เพราะฉะนั้นเท่ากับ x บวก 18 กำลัง ทั้งหมดกำลังสองได้เลย เวลาเขียนนักเรียนเขียนนี้นะ เท่ากับ x บวก 18 ทั้งหมดกำลัง 2 เห็นไหม มันจะช่วยให้เราคิดได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น ทีนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งที่มันเป็นลบ เดี๋ยวครูพาทำข้อยากๆก็ได้ ข้อ 12 กำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นลบอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง เท่ากับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองครูบอกแล้วว่าต้องจำให้ได้ มันเอาไปใช้ตลอด มาดูกันดีกว่า 9x กำลังสองตัวนี้ครูถามว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นก้อนยกกำลังสองแล้วหรือยัง ยัง เพราะยกกำลังสองตัวนี้มันยกกำลังแค่ x มันไม่ใช่ยกกำลังที่ 9 ด้วย เราจึงต้องเปลี่ยน 9 ให้เป็น 3กำลังสองแล้วก็คูณด้วย x กำลังสองก่อน ครูขอเปลี่ยนเลยแล้วกัน นี่เอาลงมาข้างล่างก่อน 9 เมื่อกี้ครูบอกว่า 9 เปลี่ยนเป็น 3กำลังสองแล้วคูณด้วย x กำลังสองถูกไหม หรือเขียนรวมกันได้เป็น 3 คูณ x ก่อนแล้วทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือหน้า เห็นไหมก้อนนี้คือหน้าทั้งหน้าทั้งก้อนเลย มันคือตัวนี้ นี่ เราได้หน้าข้อนี้คือ 3x นอหนูคือ 3x ไปเขียนองค์ประกอบให้ครบ 3x ทั้งหมดกำลังสอง ลบ มันเป็นลบก็ให้มันเป็นลบไป นี่ ตรงนี้มันเป็นลบเห็นไหม ต่อไปต้องให้มันมีเลข2ให้ได้ เราก็ดึง2ออกมา 2 2ได้แล้ว ตัวต่อไปต้องเป็นอะไร หน้านอหนู เมื่อกี้หน้าเราคืออะไรนะ หน้าคือก้อนตรงนี้ทั้งก้อนเลยทั้งวงเล็บเลยก็คือ 3x แล้วหลังล่ะ ก็คิดเหมือนเดิม 2 คูณ 3x ได้เท่าไหร่ละ 6x 6x คูณอะไรแล้วได้ 12x ก็ต้องคูณอีก 2 มันเลยทำให้เรารู้ว่าหลังมันคืออะไร 2 ตัวต่อไปต้องเป็นบวกแล้วก็บวกกับหลังกำลัง2มันก็เลยทำให้เรารู้ว่ามันต้องบวกกับ2กำลัง2ตรงนี้ บวกด้วย2กำลัง2แล้วนักเรียนดูตรงนี้มันเป็น4บวก4กับบวก2กำลัง2มีค่าเท่ากันไหม เท่ากัน เพราะฉะนั้น จากโจทย์ 9x กำลัง2ลบ 12x บวก4เราสามารถจัดรูปใหม่ได้เป็น 3x ทั้งหมดกำลัง2ลบ2คูณ 3x คูณ2บวก2กำลัง2หรือมันก็คือที่ครูให้จำ2หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ครบเลย มันจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2หรือตัวนี้มันก็คืออะไร เราก็ต้องแทนหน้าด้วยอะไร 3x เราก็ต้องแทนหลังด้วยอะไร2ก็เขียนแบบนี้ ได้เป็น 3x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2พอทำได้ไหมครับนักเรียน นักเรียนลองทำข้ออื่นตามขั้นตอนที่ครูสอนมานะ ลองดูมันใช้หลักการเดียวกันเลย